โอ้ นะครับ เทิงไก่เทิงควายครับ หากินหญ้า โอ้ แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ ไก่ครับ ไก่กินหญ้า ปล่อยไปนำจั่งซี้แหละครับ ก็บ่ไปไกลหรอก หากินนากินน้ำอยู่แถวนี้แหละครับ ตอนเที่ยงเขาก็เข้าไปพุ้นละ ไก่ก็ได้ เข้าไปในบุ้งพุ้นละ บุ้งข้างๆ ไปกินนำควายก็มี นะครับ กุ๊ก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  ไก่ ไก่เทิงควายนี่ครับ กอไผ่ที่ตาเพิ่งขยายมา กอไผ่ ต้นไผ่ เนี่ยกอหนึ่งก็ใหญ่ไวอยู่ น้ำท่วมก็บ่ตาย กอนี่มันน่าจะหนักอยู่ปีนั้น ตอนนั้นมันน้อยๆอยู่ ท่วมมิดไอ้ยอดเลย ก็บ่ตาย ไผ่นี่น่าปลูก ออกหน่อให้กินเบิดปีเบิดชาติ หน่อไม้หลาย ออกแต่ละเทื่อ ออกเบิดปี <laughs> พุ้นนะครับ ควายก็มาละ ก็กินนำเขาไปจั่งซั้นล่ะครับ ควาย หากินไป หมู่นอนก็นอนน้ำก็นอนไป หมู่ขึ้นมาก็ขึ้นไป หมู่กินเฟืองก็บ่ทันได้มาอยู่ก็มี เมื่อกี้ผมบ่ได้ถ่าย กินเฟืองก็มีอยู่นะครับ เขาก็สิย่างมานี่ล่ะ ผ่านปุ่มไม้นี่ มาลงน้ำนะครับ ลงน้ำแล้วมานี่ล่ะ กินนี่แล้วปุ๊บ สายๆแน่ นอนตมนอนหยังก็สิข้ามไปพุ้นบัดนี้ ข้ามคันคูไปทางพุ้น ทางข้างคลองชลประทานหมดแล้วครับ วิถีชีวิตของเขาบ่ได้ไปนำไปหยังเขาดอก ปล่อยเขาไปเลยนะครับ นกเขาใหญ่ก็ขันกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ อยู่บ้านนอกบ้านนานะครับ แล้วอยู่ท่งอยู่ท่า เงียบสงัดดี เสียงเขียดเสียงหยังฮ้องยามคืนแตกแซวเลย มันยังมืดเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ยามมื้อเช้าก็เสียงนก เสียงกา เสียงไก่นะครับ มื้อเช้าก็ไปยามกุ้ง ใส่ไส้ซิ่ง ก็ได้พอก้อยหนึ่งมั้ง <laughs> แค่ผมจะเอามาขั่วมั้ง เอามาขั่ว จำอยากกิน กุ้งมีตัวใหญ่ๆ บ่แม่นกุ้งฝอยแบบนี้นะครับ กุ้งแม่น้ำชีมันมาจั่งใดบุ ผสมจั่งใดบุ ตัวใหญ่ๆ บ่แม่นกุ้งฝอยแบบน้ำหนองน้ำหยังที่มันเป็นตัวน้อยๆ ครับ หัวเขียวๆ นี่ครับ เขาก็จะมากินจั่งซี้ล่ะ ปล่อยไปเลย ธรรมชาติ มันสิยากแน่แต่ยามมันตื่นอีหยังอะครับ มีคนแปลกหน้าเข้ามา หรือว่ามีเสียงอีหยังที่มันแบบบ่คุ้นชินนะครับ มันก็สิตื่นก็แล่นบัดนี้ นี่แหละครับ ช่วงมันยาก แต่ถ้าเกิดบ่มีอิหยังผิดปกติ มันก็อยู่จั่งซี้แหละครับ หากินง่อมๆ ไปจั่งซี้ล่ะ หาอยู่หากินไปจั่งซี้ล่ะ บ่มีหยัง ธรรมชาติปกติ นอกจากมีสิ่งผิดปกติมา มันจั่งตื่น จั่งมื้อวานมื้อก่อนผมจ่อสว่าน มันก็มาหุ่มมาเลย <laughs> มายืนอยู่แถวนี้แหละ เดินน้ำประปา เอ้ย เดินน้ำบาดาลของยาย มันก็มาหุ่มอยู่หม่องนี้แหละ มันได้ยินเสียงสว่านจ่อปูน สงสัยสิแม่นเสียงกระแทก มันได้ยิน มันก็มา ยืดคอเต็มเลย เป็นกลุ่ม <laughs> มายืนเบิ่ง บอกว่าจ่อปูนมันก็ยังไป จ่อปูนซื่อๆ ดอก มันก็ยังไป เขาฮู้นะครับเด้อ ฮู้ว่าเฮาเว้าอีหยังเขาฮู้เบิดเลย เฮาบอกอีหยังเขาก็ฮู้ บ่ได้บังคับกัน ให้อิสระไปเลย ย่างไปเลยเนาะ ไผอยากนอนตมก็นอน ไผอยากกินหญ้าก็กิน กินน้ำก็กิน นอนตมก็นอน นอนเว็นก็นอน กินเฟือง แล้วแต่ครับ บ่ได้บังคับกัน ตากับยายปล่อยไปเลย มื้อเช้าก็ปล่อยแต่เช้า เข้าไปกินในป่าแซงหมดละครับ กินป่าแซง กินหญ้าในป่าแซง ออกมา ออกมาก็มานี่ ข้ามมาคันคูมัน มากินเฟืองหน่อยหนึ่ง กินเฟืองก็มาอาบน้ำ มานอนน้ำ นอนแล้วล่ะก็มา นี่แหละครับ สิลงตมมัน นอนตม ส่วนสูงนะครับเด้อ บ่ค่อยได้ บ่ได้วัดเลยล่ะ จั่งมาเทื่อนี้ก็บ่ได้วัด เข้าไปบ่ได้ มันหลาย ตาก็คายากนำ อบต. อยู่ เนี่ยครับ มานอนตมเนี่ย พู้นนะครับ เสียงกา เสียงกา ธรรมชาติ บรรยากาศนะครับเนาะ บ้านนอกบ้านนา บ่มีหยัง แต่มันเงียบ มันเงียบดีอะครับ มันคือเงียบ ข้างฝั่งซีคนก็บ่ค่อยมา มาก็มาพวกหาหนู มาไต่หนู หางหนู ก็มีอยู่ บางเทื่อคนก็บ่ค่อยชินกับซีก็ย้านนะครับ ย้านน้ำซี มันเงียบ มันสงัด มันแบบ มันตาย้านนะครับ เว้าง่าย มันตาย้าน คนที่บ่ชินก็ตาย้าน คนที่เพิ่นชินมันก็บ่ว่าปกติ ก็บ่เห็นว่าเป็นหยัง ก็ปกติ ก็นอนสบาย อย่างผมมาก็เป็นตื่นๆ อยู่ โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง ปีละเทื่อก็เป็นตื่นๆ อยู่ ปวดเยี่ยวยามคืนก็ลงมาก็เป็นตื่นๆ <laughs> มันเงียบ เสียงเขียด เสียงหยังฮ้อง แต่ก็มีโซลาร์เซลล์ มีไฟฟ้าเปิดอยู่ ให้มันแจ้งให้เบิดนะ ผมก็ปิดไฟให้เบิด ข้างๆ ปิดให้เบิดนั่นล่ะ เพราะว่าหยังกะ มันก็มืดเนาะ ความมืดก็เฮ็ดให้คนจิตตก คิดไปต่างๆ นานา มโนไปเรื่อย สุดท้ายก็หลอกเจ้าของ ตื่นบัดนี้ บ่ที่แท้บ่มีหยังดอก ปกติ <laughs> ธรรมชาติของมนุษย์ มีความกลัวเป็นที่ตั้ง ย้านนั่นย้านนี่ สุดท้ายก็หลอกเจ้าของนะครับ สำหรับมื้อนี้เช้านี้ก็ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ลูกชายเอิ้นไปกินข้าวแล้ว
ไป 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 ไป
ว่า
ไป ไป
เขาได้มากินหญ้ามาอีกค่ะ ไม่เก็บขี้มา
ไป ไป เดินมาไปพูด กำลังหัน ไป ตาก็งู ไป
จอด
ไป
ป้าก็มูเลยยังอยากไปบัดนี้ เขากินมาจนอิ่ม จอดให้เขากินหญ้า
ไป ไป ไป
เขากำลังเล็มหญ้าอยู่
ไป
คนเฮาน่ะไป
ไป
คุณยายเขา
กินดอกตาก็มู
ต้องไปเดินหญ้าไปให้ จอด จอด อะ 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 เออ นี่แหละพอไปน้ำมูก็เลยได้กินซ้ำ จอดแม่ไปขี่ละนั่นจีบมาแล้ว เดี๋ยวโบจะนั่งไอที่หลังโบไปก่อน เจ็บ จับได้ไหม
เออ